เปิดตัวไปอย่างยิ่งใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับงาน LD PROTEIN Grand Opening งานเปิดตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร LD PROTEIN ทางเลือกใหม่ไม่ต้องอดถ้าอยากลดน้ำหนัก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารใหม่ล่าสุดของแม่ตั๊กกรกนกสุวรรณบุตร หรือแม่ตั๊กเลดี้ CEO Lady Club แม่ค้าออนไลน์แถวหน้าที่หันมาจับธุรกิจอาหารเสริม ภายใต้แบรนด์เลดี้และประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากภายในเวลา 2 ปี โดยยังได้คว้าตัวคุณแม่คนสวยอย่าง “เจนนี่ รัชนก” หรือ “เจนนี่ ได้หมดถ้าสดชื่น” ที่ตอนนี้กลับมาหุ่นสวยเฟิร์ม หลังคลอดลูกสาว “น้องยูจิน” ได้ไม่ถึง 2 เดือน มารับหน้าที่พรีเซนเตอร์ LD PROTEIN ผลิตภัณฑ์ที่ยืนหนึ่งเรื่องโปรตีน อิ่มนาน อุดมด้วยโปรตีนจากพืช และสารสกัดที่ดีต่อสุขภาพมากถึง 27 ชนิด เพิ่มความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อ ช่วยฟื้นฟูร่างกายให้สดชื่น แข็งแรง ผิวพรรณสดใส ถือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ประโยชน์ครบ จบที่ LD PROTEIN ยังได้รับการรับรองความปลอดภัย จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.อีกด้วย
วันนี้ฉลองยอดขาย LD Protein 3 ล้านกล่องค่ะ แล้วก็เปิดตัวพรีเซนเตอร์ของเราคนแรกเลยนะคะ ของแบรนด์ Lady ก็คือน้องเจนนี่ค่ะ แล้ววันนี้ต้องบอกเลยว่าพรีเซนเตอร์ของเราเองนั้นนะคะ ทานได้แค่ 1 เดือนก็น้ำหนักลดไปแล้ว 11 กิโลค่ะ แล้วนะคะสนิทกับน้องอยู่แล้ว แล้วก็โดยส่วนตัวมีปัญหาเดียวกันคืออ้วนหลังคลอดเหมือนกัน และเราอยากได้พรีเซนเตอร์ที่หลังคลอดจริง ๆ เพื่อมารีวิวให้กับแบรนด์จริง ๆ เท่านั้นค่ะ สกัดจากเมล็ดมะม่วงแอฟริกันตัวนี้เป็นสารสกัดที่ใช้ที่อเมริกานะคะ เรานำมาใส่ใน LD Protein ของเรา ซึ่งราคาสูงมากนะ แต่เรานำมาให้คนไทยได้ทานสิ่งที่ดีและโปรตีนที่ดีค่ะ
เหมือนไม่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ เหมือนมาเป็นลูกสาวอีกคนนึง รู้สึกดีใจเพราะว่าเราก็เป็นคนใต้เหมือนกัน แล้วก็
ใช่
ตอนแรกเรารู้สึกเซอร์ไพรส์เพราะว่าเอ๊ะแบรนด์ลดน้ำหนักแต่เอาคนอวบแบบเรามารีวิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราเชื่อใจในแบรนด์ของ LD อยู่แล้ว เราก็เลยรับงานนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมารอดูผลลัพธ์ไปพร้อมกัน เพราะว่าตอนเนี้ย1เดือนนะคะ ตอนนี้เหลือ 57 กิโลจากก่อนคลอด 69 กิโลค่ะ ทานง่ายค่ะ เหมือนไม่ได้ทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมค่ะ เหมือนทานแบบว่าน้ำโปรตีนอร่อยอร่อยแก้วหนึ่งเลยเพราะเป็นรสสตรอเบอรี่แล้วก็กลิ่นหอมมากค่ะ
ค่ะ
ลงเร็วมากค่ะ แต่ว่ามันต้องลงกว่านี้ เพราะว่าดูพี่ตั๊กก่อน <laughs> พี่ตั๊กผอมมากค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ออกกำลังกายช่วยค่ะ
ได้เทรนเนอร์ดีด้วยนะ
ได้เทรนเนอร์ได้ยิวช่วย ให้พี่อยากให้น้อยกว่าพี่ตั๊กด้วยซ้ำเพราะว่าตอนเจนนี่เข้าวงการใหม่ๆ ตอนนั้น 40 44 กิโลค่ะ
เอวเล็กมาก เอวเล็กมากเลยนะใช่
เล็กมากค่ะอยากกลับไปจุดๆนั้น ให้นมน้องทานได้ค่ะ
ลดใช่ไหม
แล้วก็รู้สึกเหมือนน้ำนมจะมาเยอะด้วยซ้ำนะคะ
ใช่
อร่อยด้วยทานง่ายค่ะ ให้นมลูกทานได้ค่ะ
จำหน่ายอยู่ 24 ประเทศค่ะ ทางฝั่งยุโรปก็คือจำหน่ายเยอะมากค่ะ แล้วก็ส่งออกเยอะด้วยค่ะ เพราะสินค้าเรามีอย. GMP ฮาลาลครบถ้วนค่ะ ส่งออกได้หมดเลยค่ะค่ะ3 ล้านกล่องไปเมื่อประมาณเดือนที่แล้วค่ะ
ปีนี้เอากี่กล่องดี
สิ้นปีนี้ขอ 10 ล้านกล่องค่ะ
โอ้โหสาธุ
เพราะว่าพรีเซนเตอร์ของเราค่อนข้างมีชื่อเสียง แล้วก็รสชัดขนาดนี้ เราเชื่อว่ายอดขาย 10 ล้านกล่องมาแน่นอนค่ะ คุณแม่หลังคลอดสามารถทาน LD โปรตีนได้นะคะ แล้วก็ใครที่อยากดูแลรูปร่าง แม้ไม่อ้วนนะคะ แต่อยากให้มีรูปร่างที่ firm กระชับนะ เพราะโปรตีนตัวนี้มี L-Carnitine ด้วย และมีสารสกัดเยอะมากค่ะ ถึง 20 กว่าชนิดนะคะ ใครที่อยากลดน้ำหนักดูแลสุขภาพดูแลรูปร่างนะทานได้หมดเลยค่ะ ผู้สูงวัยทานได้เด็กทานได้ คนชราคนปกติทั่วไปทานได้หมดค่ะ เรามีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะ และอีก 24 ประเทศนะคะ และสามารถสั่งได้ที่เพจบริษัทเราได้เลยค่ะ เพจกรกนกสุวรรณบุตรหรือเพจตัวแทนต่างๆ ที่ฝากร้านในไลฟ์นะคะ
confirm ค่ะทุกคนตกใจมาก 1 เดือนตอนนี้เหลือ 57 กิโล ซึ่งมันลดเร็วมาก และเจนนี่ไม่ได้ลดอาหารนะคะ เพราะว่าเราต้องให้นมลูก แต่นี่ต่อไปคิดว่าหลังจากให้นมน้องยูจินเสร็จเนี่ย แล้วงดอาหารได้ด้วย กินโปรตีนไปด้วย น่าจะต้องกลับมาเท่าพี่ตั๊กให้ได้ค่ะ รอดูค่ะ
ต้องรอชมนะคะ บอกเลยว่าเป็นรีวิวที่สะเทือนวงการไปเลย เพราะว่า
กดดันด้วยนะคะ
ยังไม่มีที่ไหนทำนะคะ ที่นี่แบรนด์นี้แบรนด์แรกที่จับคนหลังคลอด 7 วันมาลดน้ำหนักค่ะ ผู้ชายทานได้สามีลดไปแล้วนะ 20 กว่ากิโลค่ะ ใช่